ปากตลาดมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายของเราแล้ว
เอส เอ็ม เอส ข้อความสั้นของเราคุยกันมาได้ทั่วไทยนะคะ
ครับ
สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก แต่ต้องพิมพ์ตัว P ก่อน
P ตัวใหญ่ก่อนนะฮะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 ขับรถอยู่ก็ส่งได้ไม่ใช่ขับรถอยู่รถติดไฟแดงก่อนแล้วค่อยส่งมาคุยกันนะฮะอาพาคุณผู้ชมติดตามเรื่องของอากาศของบ้านเราตอนนี้กันหน่อยนะฮะ
เอ อ ตอนนี้ร้อนขึ้นหน่อยหนึ่ง
ใช่เค้กไปเชียงใหม่มาอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยโดยประมาณแล้วก็จะเขาเรียกว่าคือไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้หนาว
อุ่นขึ้นอ่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นไปบนยอดดอยอย่างไปดอยอินทนนท์ปุ๊บเนี่ยนะฮะตรงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บมันสามารถทำให้ควันออกจากปากได้มือสั่นได้
ก็มันเป็นจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยมันก็ต้องเย็นเป็นธรรมดาน้อง
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปดอยอินทนนท์นะฮะอุปกรณ์คุณต้องเตรียมให้พร้อมหมวกถุงเท้าเสื้อกันหนาวผ้าพันคอผ้าห่ม
อืม
ก็เอาไปให้ครบนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
มาที่เรื่องราวของอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
เอา
ความกดอากาศเนี่ยก็อย่าไปรู้กันเอาแค่ว่าตอนนี้ทุกภาคของประเทศจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีหมอกเพิ่มมากขึ้นส่วนกรุงเทพจะอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิประมาณ
เออ
ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสเออ
ก็ที่เห็นหมอกหนาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเริ่มอุ่นขึ้นนะคะความชื้นมันก็คลายตัวออกมาเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ที่รังสิตเนี่ยหมอกหนาแล้วแถวถนนเส้นไหนที่อยากจะเตือนเพื่อนร่วมทางที่ขับรถออกมาก่อนคนอื่นแล้วอุยตายแล้ววันนี้ทำไมหมอกเยอะเกรงว่าจะเกิดอันตรายส่งข้อความมาบอกพวกเรานะเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์เพื่อให้คุณผู้ชมที่กำลังเตรียมตัวออกจากบ้านเนี่ยเขาระวังตัว
ครับ ครับภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะฮะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาตอนเช้าก็จะมีหมอกหนาเหมือนกัน
เออ
ที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานเพราะฉะนั้นการขับรถขับราเนี่ยต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นด้วย
กรุงเทพเช้าวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะแล้วก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นร้อนที่สุดของวันนี้อยู่ที่
ครับ
สามสิบสี่ องศาแล้วจ้า
สามสิบสี่มันก็ก็พอไหวนะ
เดี๋ยวเธอหน้าเมษาเนี่ยหน้าร้อนเมษายน
เออเดี๋ยวรอดูอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเมษาเพราะว่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมามันก็หนาวแบบหนาวจัดๆหนาวสุดๆเดี๋ยวรอดูว่าหน้าร้อนของเราเนี่ยเดี๋ยวดูร้อนมันจะร้อนมากน้อยแค่ไหน
เออ เออ วันนี้สรุปนะคะอุณหภูมิแต่ละภาคภาคเหนือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาในตอนเช้าภาค อีสานนะคะภาคอีสานก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศานะคะ
ครับ ส่วนภาคตะวันออกนะฮะต่ำสุดที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุดที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคใต้ก็จะมีฝนอยู่นะฮะยังมีฝนอยู่ร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด
เออ
ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ทะเลตะวันออกอากาศดีมากอากาศเย็นสบายคลื่นลมแดดจัดนะคะฟ้าใสน้ำทะเลสวย
อืม
อยากไปอีก
อื
เอาละค่ะแล้วช่วงสุดท้ายวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปเทศกาลขึ้นเขาคิชกูฏ
อาบอกนิดนึงสั้นๆนะฮะสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ววันที่เขามีงานเทศกาลสักการะรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีประจำปี
สามสิบเอ็ดมกรา
ห้าเจ็ดวันที่สามสิบมกราคมถึงสามสิบมีนาคม
เออ
เออ
ใครไม่เคยไปต้องรีบไปนะคะไป
ครับอ่ะ
ทดสอบกันว่าจะมีจิตศรัทธาเดินกันได้อดทนขนาดไหน
วันนี้เพื่อนบ้านรายการข่าวค้นรับอรุณของเราป้าจอยเขาไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอที่บางนานะ
อ้าว ไม่มีใครเดินมาหาเหรอ
ไม่มีวันนี้ไม่มีเขาอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวน์ที่สาทรเขาไปปักหลักเอ่อ
ว้าว
<laughs> จะบอกว่าปักหลักชุมนุม <laughs> เขาไปปักหลักประจำการพร้อมที่จะรายงานข่าวสถานการณ์ทางการเมืองรวมถึงข่าวเด็ดๆดังๆให้คุณผู้ชมทราบกันแล้วอยู่ที่สาทรตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว
สวัสดีเทพกิจสวัสดีที่วาพรและสวัสดีคุณปรัชญา
สวัสดีฮะเดี๋ยวภาพจะขึ้นมาอ่านี่เขาพร้อมกันแล้วนะฮะเต็มที่เลยทีเดียว
นั่นมาแล้วนะ อู้
สวยหล่อกันทั้งสามคน
ฉันเดาว่าสามคนนี้เนี่ยคุยกันเรื่องนักข่าวญี่ปุ่นใช่ไหม
รวมถึงเรื่องการหย่อนบัตรด้วยต้องมีมาเล่าแน่ๆเลยนะฮะ
เออฉันส่งปรัชญาฉันเข้าประกวดกรี๊ดปรัชญาฉันได้
เอาไปสู้กับนักข่าวญี่ปุ่นเหรอ
เออเอาไปฆ่า
ไม่เดี๋ยวใครฆ่าใคร
<laughs> ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะฮะติดตามชมได้กับรายการข่าวค้นรับอรุณส่วนรายการปากตลาดวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ
แล้วเราก็มีเทปให้ดูย้อนหลัง
ใช่ฮะ
ดูใน YouTube หาคำว่ารายการปากตลาด
รวมถึงเข้าไปที่ Facebook ของเราก็ได้เข้าไปกดถูกใจเป็นแฟนเพจกันได้ก็คือพิมพ์คำว่ารายการปากตลาดมันจะขึ้นมาละกดถูกใจปุ๊บสายๆไม่สายมากคลิปจะมาละ
ใช่ อืม แป๊บเดียวสักสองชั่วโมง
ถูกต้องนะฮะถ้าดูไม่ทันตอนเช้าก็ไปดูตอนสายๆนอนฟังเพลินๆขำๆเอาความรู้ไป
นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาตีห้าเจอกันใหม่นะคะแล้วก็ทายซิว่าพรุ่งนี้พวกเราจะเอาเรื่องอะไรมาบอกคุณผู้ชมตอนเช้า
ใช่วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ